โอเคครับผม ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ สูบเกจเล็กนะครับผมนี่นะครับ สูบลูกค้าส่งมานะครับ มันไม่มียาง ยางจับนะครับผมไม่รู้ว่ามาจากขนส่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากล่องมันแกะมานะครับ ก็ ทำการประกอบถอดซ่อมเรียบร้อยแล้ว ปัญหาที่เจอนะครับ ลูกค้า เป็นหัวสูบนะครับผม นี่นะครับ โอริงกับสปริงเป็นแบบนี้เลยนะ นี้เลยนะครับ แล้วก็เจอปัญหาคือ ลูกค้าใช้โอริงนะครับ ใส่ตรงปลาย สายนะครับ มันเก็บไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนประเก็นใส่ประเก็น สีขาวให้ครับประเก็นบอมให้นะครับ ผม ก็จะทำการ test นะครับ อุดปลายสูบครับ เกจเล็กนะครับผม test สามสิบ เอ็ม พี เอ นะครับผม test หลังซ่อมครับโอเคครับ หยุดก่อนดิ